ไปครับ เอฟ ซี วันนี้เรา คลิปพิเศษนะครับ ใครเอ่ยท่านท่านท่านแทน ช่างภาพเราจะโดนรถสอยแล้ว <laughs> เอา เอาพี่เนี้ยนะครับ เดี๋ยวจะขออนุญาต
ครับ
นะครับ แล้วก็พี่ปุ้ยพี่หมิวครับวันนี้
สวัสดีครับ
วันนี้ พี่เนี้ยตัดทุเรียนแล้วมีสมาชิกเราเนี่ยโอ้โหเข้ามาเยี่ยมแล้วก็ให้กำลังใจหน่อย เอากี่ตันวันนี้พี่เนี้ย
วันนี้สามสิบตันครับ
ว่าเกินแล้วเพื่อนแล้ว
เกินแล้วมั้งเนี่ย
แต่จะเกินแล้วดูเสาดูอะไร
มองมองเนี่ยน่าจะเกินนะ
เอฟ ซี และเดี๋ยวจะพาพี่ปุ้ยพี่หมิวไปชมสวนข้างบนหน่อย นะพี่เนี้ยต้องคุมงานนะ
ครับ
เดี๋ยวเราลงหาพี่เนี้ยอีกครั้งครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวเย็นๆมาเจอกันครับ
เย็นๆเจอกันเดี๋ยวให้กองนี้ก่อน ไปไปดูข้างบนกัน เอฟ ซี นี่ใบเหมือนทำใบใหม่นะ
ใบดำบึบบับเลยอะ
นะพี่ปุ้ยเหมือนทำใบใหม่ไหม
ใบสวยนะดูใบ
นี่ขนาดพ่นพ่นโดนนะ
ใบเขียวสะท้อนเงาวับ
เงาวิ่งเข้าตาเลยอะ โอ้โหแล้วกิ่ง
หลวงพี่ก็ไปไปก็เอาดอกแต่ละ
<laughs> ใบหนาขนาดนี้อะ
ก็ใช่ไงตัดเสร็จเอาดอกเลย
หาดอกเลยตรงนี้
ไม่รู้ คือ
ใบดี
ก็ถึงบอกพี่ปุ้ยถ้าพี่ปุ้ยจะบูตดินให้เราให้ระวังใบ ดูดุนมา
เดี๋ยวแต่ง
ใบแบบหืม
ผมผมดูทีเขาว่าตัดแล้วทุเรียนเอ้ยทำสาร
ทำ
ทำทำดอกต่อเลยหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ่า
มันก็
ทำได้เลย
มัน
ไม่ไม่
มันก็ได้เหมือนเขาเหมือนกันนะ
ได้นี่ก็เหมือนกันเป๊ะอะไรเงาวิ่งไง โอ้โห
ลูกเต็มเลย ยังไม่ตัดเลยมีด มีดแหลกมีดเดียว
ตัดมีเดียวเลย
ถ้าจะแต่งมีนิดเดียวเกือบจบเลย
เออของหนูเมื่อวานเมื่อวานตัดไปมีดเดียว
เกือบรูดนะ
ก็อันนี้มันมันขามันขาลงอ่ะเราจะไปตัดยังไงหัวดอกหัวดอกก็ถูกอ่ะ
ลูด
อืม
อืมมัน
และอย่างเราเหมาทุกเม็ดอ่ะเราไม่อยากจะ
อืม
ตีราคาไม่ค่อยจะตีราคาต่ำ
เอา ใช่
เรามายืนโม้ต้นนี้ดีกว่า มันโล่งหน่อย
ให้ ให้ผู้บ่าวเขาโม้กัน
แต่ข้างบนไม่โล่งนะ
มันไม่มันไม่ใส่หัวแน่นะ
ไม่มันจะร่วงใส่หัวไหมพี่เนี้ย
มันหล่นทุกวันไง
มันหล่นทุกวัน พี่ปุ้ยปีหน้าเราแบกแบบเนี้ย
แบก
สายแบกสายแบกต้องเข้า
สายแบกว่าแต่ว่าต้องแต่งแต่งรูปให้ทันนะพี่เนี้ยนะ
อ่า
พี่เนี้ย โอ้โห นี่ตัดแล้วเนี่ยใบยังแน่นขนาดเนี้ย
ครับ
ดอกรอแล้วมั่ง
ทำดอกได้เลย
ดอกรอแล้วมั่งดอกพอเกิดฝนแรงนี่ ตาดอกเตรียมจ่อแล้วมั่งใบดีขนาด
อืม
เทคเทคนิคไม่มี
มีแต่มหาลัย
เทคเทคนิคไม่มี
ใครจะมาขอความลับเลยนี่ไม่มีเลยนะพี่เนี้ย
ไม่มีหรอกเนาะพูดถึงเนาะความลับไม่มีหรอกเนาะมีแต่ว่าเดินตามรอยเขาแล้วแหละ
เดินตามรอย
ตามตารางเอาแล้วกัน
ฮะ
<laughs> มีอะไรเพิ่มเติมไหมนอกจากว่าที่ว่าให้ทำแบบแนวทางซานโฮ
ไม่มีเลย
พี่เนเราขยับมาหน่อยก็ได้
เพราะว่าไม่มีนะ
พี่หมิวขึ้นมาเดี๋ยว
มีมีแค่เราเราแต่งลูกแต่งลูกให้
ให้ทัน
มัน balance กับต้นแล้วกัน
ให้ทัน คือปัญหาของพี่เนี้ยที่เรามาเจอกันตอนแรกคือแต่งลูกช้า
อือฮึ
อีกอย่างหนึ่งไว้ดอกเยอะมากไม่แต่งดอกเลยไหม
ไม่ได้แต่งเลย
ไว้เต็มลาวแบบทุกอันเลยจนแบบโอ้โหพี่น้ำหมงน้ำหวานย้อยแบบ
อืม
อีลุงตุงนังกันหมด
ดอกทั้งปลายกิ่งเลย
แต่ดีที่ที่ว่าเขาเป็นดอกรุ่นเดียวกันถ้าเป็นดอกแบบหลายรุ่นน่ะมีปัญหาแน่เรื่องราน้ำหวานเนี่ย
ทั้งปลาย
ข้อดีของสวนพี่เนี่ยนะดอกเสมอ
ดอกเสมอ
เพราะว่าปีเนี้ยเหมือนมีบางแปลงเนาะเขามีปัญหาเรื่องราน้ำหวานเพราะว่าดอกคนละรุ่น ไอ้ดอกบานมาหล่นใส่ลูก
ย้อยใส่
อ่า
รุ่นพี่อยู่ข้างล่างเรียบร้อย
เป็นราน้ำหวาน
อืม นอกจากเราไว้เยอะแต่งช้าแล้วมีปัญหาอะไรไหมพี่เนี้ยปีนี้
ปีนี้อ่ะ ปีนี้มีปัญหาเออมี
มีปัญหา
<laughs> ปีนี้ยอดยอดมันออกไง
ใบอ่อน
อ๋อใบอ่อนออก
ใบอ่อนใบอ่อน ปีนี้มีใบอ่อนตอนตอนที่ลูกอายุยังไม่ถึงหกสิบวันนะ
อ่ะ อ๋อมีโอกาสร่วงอยู่ตอนนั้น
ร่วงร่วง
อ่า
ร่วงเหมือนกัน
ร่วงเยอะร่วงน้อยยังไงพี่
เออ เออแปลงนี้ถือว่าร่วงน้อยร่วงแต่ร่วงน้อย
นี่ลวงแล้วเหรอ
อืม นี่
ร่วง
ให้กล้องดูหน่อยร่วงแล้วนะ
นี่ลวงแล้วเหรอ
ร่วง
โชคดีที่ล่วง
<laughs> ทำไมร่วงนี่เหลือเหลือลูกแค่นี้
ถ้าไม่ลวงนี่
แต่แต่ปัญหามันอยู่มันเกิดจากธรรมชาติ ปัญหาเกิดจากธรรมชาติ
อ๋อ
ใครๆเขาก็
ธรรมชาติแต่ละปีมันเป็นไงก็ไม่รู้
อืม
ใครๆเขาก็รัดใบอ่อนกัน
เออ อ่า
แต่เขาไม่มีขายแต่เราอ่ะมี
แต่เรามีขายนี่รัด
<laughs>
แต่พวกเรามีขาย
ใบอ่อนยังเหลือแค่นี้ ช่วงรัดใบอ่อนก็ไม่มีอะไรแค่ว่าใช้แค่พวกผึ้งเทอร์โบอย่างเดียวเหมือนเดิม
ครับ
เหรอ
พึ่งเทอร์โบเพิ่มพึ่งเทอร์โบ
เพิ่มผึ้งเทอร์โบเข้าไป เร่งใบให้มันแก่เนาะ
ใช่
เราไม่ได้เอาใบทิ้ง
ไม่ได้ทิ้ง
ถ้าเอาใบทิ้งไม่ดำขนาดนี้ดูดิ
ใบแน่นตึ๊บเลย
โอ้โหนี่หันไปไงก็เขียวปึ๊ดไม่รู้ลูกอยู่ไหนเนี่ยมีแต่ใบ <laughs> แล้วช่วงที่มันเป็นลูกเล็กๆอ่ะตอนแรกพี่เนี้ยบอกมันจะเบ่งขึ้นหรือเปล่า
อืม
ไอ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 ชุดนั้นอ่ะ ใส่ปุ๋ยไปยังไงพี่เนี้ยมันถึงขึ้นมาได้เนี่ย
อ่า
ต้น
ตอนนั้นใส่ใส่ใส่ต้นสามโล
ใส่ไปกี่กิโล
ที่ที่แรกใส่น้อยที่แรกใส่โลเดียวแล้วรอบสองมาเพิ่ม
อ่า
เพิ่มต้นสามโล
ให้กล้องดูลูกเนี่ยใส่โลเดียว ใส่ปุ๋ยโลเดียว
ลูกเยอะมาก แล้วจะกินอิ่มไหมเนี่ย
ยัง ยังดีนะยังมามาเบ่งตอนหลังให้ได้
เราก็แอบเข้ามาดูพี่เนี่ยทำไมลูกมันน้อยแท้มันจะโตไหมน่ะ
ลูกมันเล็ก
มันกิโลกว่าเองนะ ใส่ปุ๋ยโลเดียวอ๋อ รอบที่รอบรอบต่อไปนี่เพิ่มเลย
ครับ
ขึ้นเลยนะ
ขึ้น
อืม เหมือนกับว่าแปลงพี่เนี้ยเสียจังหวะสองสองเรื่อง
อืม
แต่งลูก
อืม
กับใส่ปุ๋ยน้อย
ปุ๋ยน้อยเป็นอะไร
แค่นั้นเอง ส่วนเรื่องใบอ่อนและร่วงเนี่ยก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าลูกมหาศาลขนาดนี้ให้มันร่วงไปบ้าง
มันก็ต้องร่วงบ้างเป็นเรื่องปกติ
มันต้องร่วงบ้าง เยอะมาก
ถ้าไม่ร่วงเลยเนี่ยแปลก
อืม
ต้องร่วงบ้าง
แต่ว่าแปลงพี่เนี้ยใบนี่สวยมากนะ
ใบสวยใบแน่นเลย
ถ้าเรามองว่า ตัดลูกขายแล้วใบเต็มต้นเขียวดำขนาดเนี้ย โอ้โหเก่งอะ
อันนี้คือหมดปัญหาที่คนเขาว่า ขาย
แบกลูกแล้วต้นโทรม
อ่าบางคนเขาบอกทำไมใบไม่สวยเขาบอกขายใบขายลูกไม่ได้ขายใบ
อืม อ่า
อันนี้ได้เลยทั้งใบทั้งลูกขายได้
ได้ ได้หมดต้อง
ใบแน่นตึ๊บเลย
แน่นตึ๊บนึงแบบ เขียวขนลุกเนาะเขาเรียก
เนี่ยคะแล้วปีหน้าพี่เนี้ยจะปรับเรื่องปริมาณการให้ปุ๋ยไหม
ปีหน้าปรับการให้ปุ๋ยใหม่ไหม
ปริมาณ
อ่า
ก็
แต่เพราะว่าที่ที่ใส่ประมาณสองโลสามโลเนี่ย กำลังดี
กำลังดีนะอืม
ต่อครั้งถูกไหมคะ
ต่อครั้งไอ้หนึ่งกิโลน่าจะงดไปแล้วล่ะ <laughs> ก็ดูดิเจ็ดสิบลูกขึ้นนะ
มันใบก็เยอะลูกก็เยอะนะใส่กิโลเดียวเหมือน
ใส่กิโลเดียว
น้อยไปหน่อย
เออเหมือนตูดเริ่มฟีบแล้วอ่ะ ต้องเพิ่มปุ๋ยแล้วอ่ะ
อย่างดีมันอยู่ในจังหวะที่เขายังอยู่ช่วงที่เขากำลังกำลังเบ่งอยู่
เบ่งทัน ยังเบ่งทัน
อืม
ยังทัน
ใช่เพราะเรามองเห็นอ่ะอาจจะมีตูดรีบๆสักหน่อยหนึ่งอะไรบ้างปนๆไปเนี่ย
แล้วก็ปีนี้
มันแย่งอาหาร
น้ำเนื้อมันก็สมบูรณ์ด้วยไงฝนมันไม่ทิ้งช่วงไงมันก็
อืม
เต่งตึงของเขาได้เต็มที่
ใช่ใช่
ได้ปุ๋ยได้น้ำไป
ถ้าช่วงแล้งเรียบร้อยเลยนะใส่ปุ๋ยน้อยนะ
อือฮึถ้าถ้าร้อนแรง
ไม่พองเลยตอนนี้
มันจะไม่เบ่งอะเนาะ
มันจะไม่เบ่ง
ใช่
ปุ๋ยปุ๋ยมันผิดจังหวะด้วยในการขยายแล้วเราไม่ไม่อัดเขาช่วงนั้นนะ อืม อันนี้แพรเราตัดเสร็จวันนี้ไหมหรือมีต่อยังไง
อ่า น่าตัดไม่เกินสามวัน
ไม่เกินสามวัน เอฟ ซี
สองวันไม่รู้เสร็จป่ะแต่สามวันเสร็จแน่
เดี๋ยวสามวันเรามาอัปเดตว่าจะได้กี่ตัน
ครับ
เทียบกับปีก่อน
อ่า
ปีก่อนกี่ตันนะพี่เนี้ย
ห้าสิบสอง
ห้าสิบสอง <laughs> ทุเรียนห้าร้อยต้น เอฟ ซี แปดปีห้าร้อยต้นปีก่อนได้ห้าสิบสองตัน ปีนี้เราบอกว่าเอาแบบว่าสักห้าสิบลูกก็ได้มาสักเจ็ดสิบตันนะ
ฮะ
ก็โอเคไหมเจ็ดสิบตัน
อ่ะก็โอเคอยู่
หรือเราสักเผื่อไปแปดเก้าสิบตัน
อันนั้นอยากได้
<laughs>
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
มันยังไม่ขึ้นตากิโลอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ไม่ มันอาจจะแบบเล็กพริกขี้หนู
ใช่ที่สวนเจอมาแล้ว
กะไม่ถูกหรอกว่าว่าจะได้เท่าไหร่
เล็กพริกขี้หนูจริงๆ
หนักแล้วพี่
คิดแต่ว่าคิด
มันหนัก
น้ำหนักเขาดี
คิดแต่ว่ามันจะได้น้อยอย่างเดียวนะเนี่ย
ลูกนิดเดียวสองโลลูกนิด
น้ำหนักเขาดี
อ่า
เดียวสองโลช่างยังไงก็เข้าไซส์หมดไม่มี
นี่เราช่างถึงว่าสองโลแหละลูกเนี่ย
อืม
เกือบสองโลแหละลูกเนี่ย
ไม่มีตีออกเลยช่างยังไงก็สองโล
ใช่ใช่ คือไม่ไม่เต็มเข่งอ่ะห้าสิบกว่าโลนะ
ใช่
ที่ชั่งกันอยู่ปัจจุบัน เอฟ ซี
ถ้าอยากตอน
หนักหนัก
หนัก
มองมองมองแล้วเนี่ย
ตอนนี้ ตอนนี้มันมันครบร้อยยี่สิบวันไปแล้วด้วย
อ๋อ
มันอาจจะเกิดความเบามาอะไรเราไม่รู้ไง
อ๋อมันอาจจะถอย
ไม่เท่าไหร่หรอกเพราะ
เนื้อ
ไม่เนี่ย
ถอย
ฝนตกขนาดนี้
มันแห้งไง
ฝนตกขนาดนี้มัน
อืม
ไม่ไม่ไม่หายเท่าไหร่หรอก
อ่า มารู้สึกมียังหนักหนักอยู่
หนักเนี่ย
หน่วงหน่วง
หนักหนัก
นอน
หน่วงเยอะ
อร่อยด้วย
อร่อยต่างหากไอไอไอสุขาปิ้งนะ
อร่อยด้วย
เอฟ ซี นะ ตอนนี้กินจนเจ็บคอเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่กลนะ
อ่า
กินชิมชิมทุกวันเลยรีวิวทุกวันเจ็บคอ เดี๋ยวเราเดินสักต้นสองต้นหน่อยพี่เนี่ยเนาะแล้วเดี๋ยวเรากลับไปตรงลงดีกว่าให้ดูเห็นว่ามันก็เป็นเหมือนกันหมดนะ
ครับ
แบบนี้นะ
ครับ
นี่โอ้โห ก่อนจะเดินพี่เนี้ยซานโฮโมเดลเป็นไง
<laughs> ใช้ง่าย
<laughs> ใช่ดี
ดีใช้ง่ายใช้ดี ไม่ต้องเก่ง
ไม่ไม่อ๋อไม่ต้องไม่ต้องเก่ง
ไม่ต้องจำสูตรเยอะ
เออไม่มีสูตรเยอะ
อ่า
ผมว่าปีหน้าของปีนี้เดี๋ยวต้นปีแน่
เพียงแค่ทำทำตามตารางเนาะ
อ่าทำทำไม่ทันตามตารางด้วยนะ
อ่า
ทำให้ทันด้วยนะ
<laughs> ทำไม่ทันด้วยนะ
เออ
<laughs> แล้วเดี๋ยว จบฤดูตรงนี้ก็เริ่มใหม่นับหนึ่งเอาให้ทันปรับปรุงดินอะไรพวกนี้
ครับปีปีนี้มันก็เออ
ได้
ใช้ถูกบางไม่ถูกบางผิดจังหวะบางอะไรบาง
ใช่
ปีนี้ก็เรียนรู้ปีหน้าก็น่าจะดี
อืม
ปีหน้าน่าจะสอบโลสองร้อยอ่ะ
กว่าเดิม
น่าจะ
สองร้อยอ่ะ
<laughs> น่าจะทันโลสองร้อย
ทันทัน
ไอ้อันนั้นเราไม่หวังหรอกเราหวังให้มันดก
อื
อืม
แล้วกัน
อืมได้อยู่แล้วใบขนาดนี้
ม ได้
ถามเรื่องบูทดินหน่อยพี่พี่เนี้ย
ครับ
ใบมาพอใจไหม
อ๋อพอพอใจครับ
ให้ให้พี่ปุ้ยดูหน่อย <laughs> ดูใบตอนเราบูทดินมา
สวย
ตอนนั้นมันงง
ใหญ่
อ่า
งง
เพี้ยก็กินตอนนั้นอ่ะ อือหือ
ดอกเพีย
ตอนนี้
อีกใบหนึ่งก็เอาดอกแต่ละมั้ง
เนี่ย
นะ
ใช่ไหมเอาทำอีกใบเดียวนะ
สวยขนาดนี้
อ่า
โอ
หรือใบครึ่งเอาเล้ย
ทันโลสองร้อยเนี่ยถ้าอีกใบเอาดอก
บางคนทำสองใบยังไปได้นานนี้เลย
เอ่อ
ใช่
แต่พื้นที่แถวนี้มันไม่รู้มันจะได้เปล่าผม
อือ
ได
รู้สึกมัน
้พี่ผมว่าได้นะ
เนินอะดี
ได้ได้
มันโศกเร็ว
เออมันโศกเร็วบังคับได้
มันไม่เหมือนนางขุงนางขุงก็ทำได้ทุกปีนะ ทางนี้ผมผมก็ไม่เคยทำ
เหรอปีนี้เราลองหน่อยบังคับให้ออก
ไปพร้อมๆกัน
พร้อมๆกันสิงหาทำสารเลย
อ่าฮะ
แบบหลับหูหลับตาทำไปเลย
ทำไปเถอะ
สารนะใบไม่พร้อมก็ทำไป
เดี๋ยวมันออกเอง
อ่าฮะ
เดี๋ยวมันออกเอง
เดี๋ยวมันออกเอง
อ่า
เพราะปีนี้มีหลายสวนเราใบเหมือนไม่พร้อมแต่ทำไมดอกออก
อืม
ใบยังไม่ตันเลยนะ ตุ่มตามาเต็มเลย
อ่า
เรามีเรามีผึ้งเทอร์โบ
พึ่ง พึ่งพึ่งเทอร์โบ
เปลี่ยนฮอร์โมนอย่างเดียวเลยเป็นตาดอกให้หมด
เจอพึ่งไปนี่ตาดอกปุบปับ
ตาดอกพึบพับ
ยูเทิร์นเลยนะ
จับ
อยากจะไปแขนงนะ
<laughs> จากจะแหลมแหลมนี่กำหมัดเลยนะ โอ้โห
เออ
ไป เอฟ ซี เราเดินสักต้นสองต้นหน่อยให้ดูหน่อยว่ามันไม่ใช่มีแค่ต้นเดียวนะ สองโลครึ่งขึ้นนะพี่ปุ้ยนะ
ได้ สองโลสองโลกว่าสามโลเนี่ยมัน
สามโล สามโล
ลูกนี่ก็เถอะ
แต่สองสามสี่กำลังดีเลยนะ
ครับ
ใช่ใช่ปีนี้พื้นสองสามสี่กำลังดีลงชอบ
มัน อันนี้ก็สองโลสองโลขึ้นหมด ก็มันเป็นไซส์ที่พี่เนี้ยตั้งใจตั้งแต่แรกอะ ชนแล้วไหม ไปซอยไหน
เนี่ยโคนใหญ่เนี่ย
ใหญ่
หอมหอมใบดีมากมาก ดินดีดินดี
เนี่ยตัวนี้กำลังดี
ต้นนี้กำลังสวยเนาะ
โอ้โหเต็มหมดแล้วพี่
นี่
มี มี
นี่ถ้าแต่งลูกดีๆนะ
น้ำอยู่บ้านเล็กอ่ะ
จังหวะได้เนาะ
แต่งลูกกับ
แต่งแบบ
ปุ๋ย
ไว้จังหวะป๊อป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 
บ้านบ้านบ้านในอ่ะ
นะพี่ปุ้ยเนาะดูดิเนี่ยไม่ขี้เหร่นะดูไซส์ดิ
หรือจะเอาบ้านยายมาก็ได้
มาแล้วพี่สวย
เนี่ย
สองโลสามโลนะสองโลกว่าสามโล
ใช่ไซส์ทั้งมองบน
ได้สองโลกว่าสามโลอ่ะ
มองมองบนต้นน่ะ
ครับปริมาณเขามันได้พี่ปริมาณแต่จำนวนเขามันได้มันก็ได้เยอะนะพี่ไม่น้อยนะพี่
มันมันเหมือนเล็ก แต่พอตัดลงมามันได้หมดเลยตอนมองบนต้นอ่ะเหมือนมันเล็ก
สวย
เอ้ยวันนั้นเราเดินไปซอยไหนอะลูกใหญ่ๆงั้นเลย
ซอยนู้น
เหมือนถ้าแต่งพอดีอะมันสวยมากเลย
เออแต่แต่งพอดีอ่ะ
มันสวยอ่ะ อันนี้เหมือนคนคนแต่งเราจะเสียดายเนาะ
เห็นไหม
ห้ามเสียดาย
โอ้ยสวยตรงนี้ก็สวยไอ้กิ่งนี้ก็เต็มอะไรเนี่ยกิ่งนี้ก็
คน
ปุ้ยไง
คน คนเสียดายก่อนนอนอยู่บ้านก่อน
พี่ปุ้ยให้พี่หมิวกลับไปนอนอยู่บ้านก่อน
<laughs> แต่ง
นะ
เออ
เวลาเขาแต่ง
อันนี้
สวย
ทุเรียน
ไอ้กิ่งนี้ก็เต็มกิ่งนี้เนี่ยดูดิ
หุบพับ
โอ้โห
ทุเรียนพวง
กล้องเราตามทันไหมเนี่ย เนี่ยถ้าตัดลงมานี่ก็เข้าไซส์หมดอะ
เอาไฟหมดแหละมองบนต้นเหมือนเล็กแต่พอตัดลงมาแล้วได้หมดเลย
ห้าหกสิบนี่เกินหมดนะพี่พี่เนี่ยเนาะ
ประมาณหกสิบ
หกสิบหกสิบลูกหกสิบลูกต่อต้นนะหกสิบกว่า
หกสิบขึ้นเนาะ
อันนี้ประมาณไม่เกินเจ็ดสิบหก
ไม่เกินเจ็ดหกสิบกว่า
ทีแรกเอาไว้แปดสิบกว่านี่มันล่วงมาให้ด้วยนั่นเอง
<laughs> จะไม่ล่วงที่เครียดเลย
เออไม่โดนเองใส่จะ
จะแย่งกันน่าดูเลย โอ้โห
เดี๋ยว
เนี่ยแจ๋วหมดเลยด้วย อ๋อนู่นเราเดินล็อกริมที่เป็นถนนเนาะมันมันก่อนอะ เป็นไงพี่ปุ้ยสวนพี่เนี้ย
สวย สวยสวยมาก
มีอะไรติชมสักหน่อย
มีมีอะไรให้ตินะ
ไปเยอะเกินไป <laughs> ไปเยอะเกินไปไหม
ไว้เยอะเกินไป นี่แค่ต้นบอบอนะ
ดกมาก
ข้างหลังหนักกว่านี้อีก เอฟ ซี เอ
ดก้มาก
ยแต่ละต้น
ทั้งลูกทั้งใบ
ดกมาก
ดกมาก
พร้อมเลย
มัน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 เป็นสิ่งที่เราอยากได้
ดอกพร้อมออกเลยเนี่ย
<laughs> มันมันได้สมใจเหรอ
สมใจนะ
เต็มหมดอะทุกต้น
ก็ ก็คือสองสวนเนี่ยคือใช้ของซานโฮโมเดลเต็มระบบจริงๆเราอยากเจอสวนที่ใช้เต็มระบบเพื่อจะได้มาพัฒนาสินค้าด้วย แล้วก็นี่เต็มระบบผลลัพธ์ก็ผมถือว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ที่เหลือเป็นการจัดการ ให้มันทันเวลา อะไรประมาณนี้นะครับแต่
เหลือการจัดการอย่างเดียวแหละ
แต่สินค้าในระหว่างเรามีพัฒนาเวอร์ชันสองนะพี่เล็ยังไม่ได้ใช้
อ๋อ
อ่า
อ๋อ
ตัวเร่งแก่ นี่แตงเมเขาใช้แล้ว
โดนไปแล้ว
อ่า
โดนไปแล้วโดนพวกว่าตัดทุเรียนอ่อนอีก
เออ
<laughs> ดอกน้องทำไม
ดอกหลังเขา
ตัดก่อนเขา
อ่าฮะ
ปัดดอกหลังเขานะแต่ตัดก่อน
อ่าฮะ
มันเนื้อมันเข้าสี
มันได้จริงใช่ไหม
เนื้อเข้าสี
จริงพี่
นั่นแหละ
หวานเจี๊ยบ
รสชาติหวานแป้งแป้งมา
แป้งมา
หวานเลยนะพี่
เลย
ก็
อ่า
ก็ยังงงว่าเอ้ยทำไมมันมันเข้าได้ขนาดนี้ชิม
อืม
อ่า
แบบหวานเลยแหละไม่ใช่แค่แบบปลาแรมปลาแรมนะคือ
อืม
อ่า
หวานเลยอ่ะ
สีเปิดดูยังกับจีวรเจ้าอาวาส
อ่าฮะ
เหลืองเลย
เหลืองนั่นนะ
เออเออ
แล้วตัดมาทิ้งไว้เนื้อไม่คืนด้วยนะพี่ปุ้ย
ไม่คืนค่ะ
ไม่คืนไม่คืนไม่คืน
คืนไหม
ไม่คืนมีแต่เพิ่ม
อืมอืม
แล้วใบอ่อนนี่ทะลักยาวเป็นหูเลยอะ
ใช่ใบอ่อนด้วยติดใบ
อืม
เนื้อ
อ่อนด้วย
เนื้อไม่ลายขาว
อืม
นี่สวนเนี้ย สุดยอด
ผลลูกอย่างเดียว
ใช่
พอลูกช่วงเจ็ดสิบวันแปดสิบวันแล้วก็ไล่พ่นไปเร่ง
ลูกอย่างเดียว ยิงลูกอย่างเดียว
ยิงลูก
อ๋อ
พ่นสู่ฝนเลย
เจอไปสองไฟต์เท่านั้นแหละ
สิบวัน สองไฟ
อืม
ลูดเลย
โดนตั้งข้อหาเรียบร้อยสองไฟ
บัดนี้เราควรพ่นตั้งแต่อายุเท่าไหร่สิ
เจ็ดสิบวัน
เจ็ดสิบวันนะครับเหลือวัน
ของ
ร้อยร้อยวันก็ตัดได้แล้วมั้งพี่
ยังไม่ได้ร้อยวันก็ตัด
ใช่
ใช่
ใช่เป็นโอ้
สอง
เก้าสิบวันเนี่ยมันเร็ว
ร้อยสิบร้อยร้อยสิบ
สามสามไฟอ่ะควรควรได้สักสามไฟกำลังดี
ไปนะ
แต่คือว่ามาไม่ทันนะเนาะ
มันมาไม่ทัน
คือ
อ่า
ผมสังเกตของของผลิตภัณฑ์คือจากที่เคยใช้ใช้แบบนี้นะ ต้องเพิ่มรอบให้เร็วกว่าเดิมอยากสมมติเราเคยใส่ปุ๋ยช่วงสี่สิบวันต้องใส่สามสิบเนี่ย คือต้องเผื่อเขาก่อนล่วงหน้าประมาณเกือบเดือนถึงสิบห้าวันเกือบเดือนเลย
อืม
เพราะเราตัดเร็วกว่าเดิม
เพื่อมันจะ มันจะทำให้ทันพับจะนันเลยแต่ถ้าทันพับจะไปแบบบึ้ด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 เลยมัน
อืม
อืม
มันจะเร็วมันจะเร็ว
ต้องต้องต้อง
มันจะเร็ว
เร็วต้องทันต้องทันอย่างเดียวต้องทันต้องทันเข้าอย่างเดียวเพราะเขามัน
ต้องเร็วเร็วทุกอย่าง เพราะว่า
มันบูดอ่ะมันเร็ว
เร็วเออ
ลงแหละ
เร็วจริงเพราะว่า
อ่า
เพราะว่า
เริ่มเร็วก็ไปเร็วอ่ะ
คนใช่
ครับ
นะ
คนอื่นเขาตัดร้อยยี่สิบวันเราเจอตัวนี้ไปประมาณร้อยร้อยร้อยสิบวันเราตัดได้แล้วตัด
<laughs>
อ่า
รูดได้เลย
อันนี้ไงอันนี้เลยแล้วยี่สิบวัน
อันนี้เลย
ใช่
<laughs>
รุ่นนี้ไม่ได้ใช้
อ่า
อ่า
ตัวนี้ยังไม่ใช้
ก็ผม
แล้วก็ มันก็เลยต้องเผื่อว่าเหมือนเหมือนเหมือนแปลงแตงเมอ่ะคือประสบการณ์คือว่าเราสั่งปุ๋ยมาเนี่ยเตรียมจะใส่ เบ่งพูอีกรอบนึง
อืม
แต่ไม่ทัน
มันไม่ทันมันแก่แก่แล้ว
ไม่ทันเบ่งมันแก่
ไม่ทันเบ่ง
สี
ก่อน
แก่แล้วสีเข้าแล้วก็ตัดไปแล้ว
ขาวจริง นี่ในรูปรูปเรามีอยู่หรือเปล่าวันให้ให้พี่ก็ดูได้
เดี๋ยวให้พี่เขาดู
มันมันมันเข้าไม่ใช่ไม่ไม่ไม่
ตอนที่แรกเขากะจะมาตัดแบบหัวดอกอะไรเงี้ย
หัวดอก
เออมาเล็มมาเล็ม
แล้วครับ
ใช่
เพราะเราบอกวันดอกเราบอกวันดอกบานไงประมาณวัน อันนั้นมันมันที่
ยี่สิบแปด
มันไปถึงสิ้นเดือนเนี่ย
มันมีต้นมันมันมี
สิ้นเดือนเออใช่
กุมภา
ก็ตัดไปแล้วมันมันรุดไปถึงวันที่ห้าด้วยห้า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 กุมภามั้งครับ
กุมภาเลยเหรอ
หุยทำไมได้ตัดอ่ะ
ผมยังงงจริงๆผมสั่งปุ๋ยมาที่บอก
ก็ ก็ยังงง
อันอันอันนี้อันนี้ดอกบาน
ผิดแหละ มันมันจะช้ากว่าที่เขาด้วยนะ
ปีใหม่
ดอกบานปีใหม่
เออปัดปัดสองมกราเนี่ย
ไม่ไม่ พร้อมกันเลยพี่
พร้อมกันจับ
แต่ที่เขาที่
สองมกรา
ที่เขา
เขาเหมือนกัน
กับแป้งเขา
เฮ้ย
อ่า
บุ๊แบบ
ตัดสามสิบเอ็ดธันวาแปลงเขา
สามสิบเอ็ดเริ่มเริ่มสามเอ็ด
อ่าอ่าอาจจะเริ่ม
ตัดจนจะหมดแหละ
อืม
อืม
แก่เร็วพี่
ก็รุ่นแรกตัดก่อนพี่ประมาณสักสิบวันได้ไหม
สิบตัดก่อน
สิบกว่าวัน
ก็ก็ที่เขาอ่ะโดนไปหนึ่งไฟ
ที่แรกผมหนามนี่เหมือนกันนะพี่เขาที่คนจะมาตัดชุดแรกละเหลืองแต่ว่า
แต่ไม่หวาน
แป้งมีแต่ว่าไม่หวานแป้งแป้งมานิดหน่อยแต่ว่าไม่หวานกินแล้วมันรสชาติออก
ไม่หวาน
ผมเลยผลไปทีนึงแต่ตรงนี้เขาเขาได้ทีนึงก่อนแล้ว
สองทีอ่าอ่า
เราผลไปทีแล้วอีกอีกชุดอีกวันอีกกี่วันนะ
ประมาณห้าวันเจ็ดวันเออมาตัด
มันหาหกวันมั่งแล้วเข้ามาอีกที่ตัดเกือบหมดเลย
ตัดหมดเลย
อืม
มันขึ้นตามไอ้นี่เลยพี่เพราะหวานมันขึ้นมันขึ้นจากคือสีได้แล้วแต่มันขาดแค่
อ่า
อืม
หวานอย่างเดียว
อ่า
คือปีนี้มันอาจจะฝนทุกวันสีมันเข้าช้าไง
อ่ายิ่งฝนฝนเยอะ
อืม
แล้วก็ไม่หวานทักที
สีเขาช้า
ครับ
อืมเดี๋ยวรอบหน้าจะได้ใช้ตัวนี้แต่ว่าเดี๋ยวจะทำตารางให้ใช้ให้มันจังหวะพอดี
อ่า
เราอาจจะได้ขายทุเรียนแก่ในช่วงร้อยวัน
ถ้ามีตารางยิ่งง่ายใหญ่เลย
ร้อยวันร้อยสิบวัน
อืม
ใช่ผม
ใช่
ผมที่หน้าด่าน
และของเรามันมันเป็นสุกทั้งลูกนะไม่ใช่เอาเฉพาะสีมาแล้วก็ตัดแล้วก็สีคืนไม่ใช่
ใช่
ไม่ไม่คืน
อ่า
ไม่คืน
ไม่คืน
เม็ดเม็ดเม็ดน้ำตาลเข้ม
เออนั่นแหละห่วง ต้องตีคืนไหม
เม็ดแก่ด้วยนะพี่
ของเราเม็ดแก่
เม็ดแก่ด้วยไม่ใช่แค่เนื้อ
อ่า
ของเราเม็ดแก่
เหลืองอย่างเดียวนะ
อ่าอ่า
ก็ คนคนตัดผีคนตัดเอชุดชุดที่แล้วที่มันตัดผมถึงมีเขาไปลงที่โรงเอ็มกันเนี่ย เอแต่แกก็ขอเจาะหนึ่งลูกคือหนามเขามันมัน
หนาไม่ได้
หนามมันไม่ได้หนาม
มันดูน้ำเขียว
อ่า
ดูเขียว
ลายเขียว
เจาะ
พอเกตมาเหลืองแล้วชิมผ่านเลยจบ
หนาหงายเลย
อ่า
เลย
ไอเหลืองก็หนาหงายแล้วนะ
ผมก็
พอชิมทีเดียวไม่ต้องพูดเลย
ชิม หวานเจี๊ยบ
ดำทั้งคันไปเลย
เออ
ดำเลยไม่เคาะแล้วตอนนี้
ไม่เคาะไม่อะไรแล้ว
อืมแสดงว่าปีหน้าเรามีของดีอีกตัว
อ่าฮะ
กับแคลเซียมโบรอนตัวใหม่
ใช่
เดี๋ยวรอ
บิ๊ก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 เหรอ
บิ๊ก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 อะไรของเราเนี่ยสุดยอด
ใช่ตั้งแต่ใบเลยไหมแคลเซียมโบรอนเนี่ย
อืม
ของเราไม่ใช้แคลเซียมโบรอนที่ใบ
พี่จะดู
ใช้แต่ที่ลูก
ใช้ตอนเป็นดอกแคลเซียมโบรอน
อ๋อ
อ่า
อันนี้คือใบใหญ่
ไอตัวมิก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 นี่มาเป็นลูกนี่
แค่สองตัวนั้นไม่รู้ใหญ่ไปไหนละเพิ่มพึ่งอีกตัวนึงก็เข้มเร็ว
เข้มเลย
ใบสามตัวพอแล้วพี่เนี้ยประหยัดด้วย
อ่า
ยิ่งตอนนี้ใช้โดรนโอ้โห กว่าจะได้มาหากันอีกทีเหนื่อยเลย
นั่งเล่นนอนเล่น
ไม่ของไม่หมดสักทีบินโดรน
บางที
ประหยัดประหยัด
เฮ้ย แต่มันทำให้ชาวสวนคิดถึงนะ
ไม่ต้องมาเอายามาส่งมานั่งกินข้าวกัน
เออ
มาทีไม่หมดเลยกองเลย
ผ่ามิถุนากรกฎา
ใช้ที่สองขวดสองขวด
ใบเดียวพี่เอาดอกแล้วมั่งเนี่ยเป็น
ในพี่ปุ๋ยจะเชียร์ให้เอาดอกเลยเนี่ย
สิงหากลางเนี่ย
อ่าฮะ
รออีกใบเดียวทำดอกเลยเร่งรอบเลย
ทันพี่ผมว่าเนี่ย
เออ
ใบหนาด้วยทัน
ทันจริง
ฉันก็โอ้โหมัน
หนูก็เร่งรอบเหมือนกันปีเนี้ย
ใบทึบเนี่ย
อ่า
เนี่ยตัดกำลังตัดจะหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะเร่งรอบเหมือนกันเอารอบ
อืม
ต้นฤดู
พฤษภากลางมิถุนาก
นับแล้ว
เนี่ย
รกฎาสิงหา
กี่โมง
เรามองเรายืนใต้ต้นเนี่ย เอฟ ซี สังเกตว่าแดดไม่ค่อยลงหัวนะ
หางหนูอ่ะ
อ่า
นี่
อันนั้นแหละ
ใบพี่แน่นตึบเลย
อ่ะ เอฟ ซี เราขออีกสักต้นหนึ่งก่อนก่อนลากันไปใกล้ๆเดี๋ยวจะว่าสวยต้นสองต้นนะพี่เนี้ยนะ
มัน เนี่ยก็กะ
เนี่ย
กลับตาม step เดิม <laughs> มันไม่ทันต้องต้องขยับ ขยับขยับ
เออชอบใจ
มันมันไม่ทัน
ชอบใจยังไงนะไอ้เล่งสีนะ
เนี่ย
เออเอาได้พี่ข้าวจริง
เอาเราเข้าต้นนี้สักต้นหนึ่งมา F F C ดู หกสิบไม่อยู่ดิพี่เนี้ย
คนตัด
ครับ
ไม่ใช่หกสิบนะมั่ง
เอ้อันนี้ผมแต่งไว้แปดสิบ
โห
ฮัลโหลครับ
เยี่ยมอีหลี
เดี๋ยวไปรับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเกษตรโซลูชันและเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ